โอเคขอบคุณค่ะโชคดีมีชัย
อือหือ นี่ค่ะ ทุเรียนสวยๆลูกสวยๆ
แม่ค้าสวยกว่านะคะ มาเลยค่ะ
<laughs> มาทางนี้แม่ทางนี้แม่ทางนี้ ไหนเอามาสิ สักสองกิโล ละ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 
สามกิโล
อันนี้สวย
โอเค ไม่เน่าเลยนะ <laughs> โอเคโอเค
ไม่ไม่นะ อย่าเสียงดังนะ ธรรมดาคนอื่นสองร้อยห้าสิบสองร้อยสาแต่นี้ตัวให้เราเราให้ตัวนะ
จ้าโอเคโอเค thank you thank you นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ อู้สองกิโลกว่าโอเคเลยค่ะ มีคนช่วยด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยอ่ะคนช่วยอ่ะ อยากกินเนาะแพงก็ต้องกินนะ <laughs>
ราคานี้แต่ให้ไปห้าแปดศูนย์เนาะ
โอเคครับ ขอบคุณครับปะระดะดะ
ลงกล่องนะ ค่ากล่องสองบาทด้วย
ละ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 โอเคโอเค ไม่ไม่แค่แหวะแหวะให้ก็ได้จะไปกินกับพี่แก แค่แหวะไม่ต้องใส่กล่องก็ได้แค่แค่ให้มันแกะง่ายขึ้นน่ะโอเค
อยากได้ไม่มีปัญหา
จ้า คือคือแค่แฉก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 เนี้ยอยากกินอยากกินนะสองสองโลสองโลครึ่ง
สองโลเก้า
สองโลเก้าโอ โอเคฉลองฉลองไอ้สิ้นปีสงกรานต์ <laughs> นี่แหละค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกันนะคะเนาะ จ้าสวยๆ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเอาเนื้อมันคืนก่อน <laughs> เนื้อมันออกมาเดี๋ยวก่อนนะเอาเนื้อมันคืนไปแป๊บนึง
โอเคแข็งแข็งหน่อยโอเคจ้ะ สวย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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อมันคืนเข้าไป
โอเคกำลังกินเลยจ้ะ หรืออุดหนุนคนรู้จักกันจ้าก็เลยหยอกล้อกันได้นะคะเนาะพูดคุยกันได
เดี๋ยวก็เอาเนื้อเอาเนื้อคืนเข้าไปแล้วก็อะไรนะใส่รีวิวถ่ายรูปสวยๆออกมาทางนี้ทั้งฝัน
้ อืม
ทุเรียนระยองแท้นะคะอร่อยอร่อยมาเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป สวัสดีค่ะจิมจะมาดำหัวพี่สาวเนาะก็คือประเพณีไทยเรานะคะทุกคนจ๋า
ตรงไหนอะลูกโอ้ยยาวไปนั่นเลยขนมไหน
อ่ะป้ายคนละอัน
เดี๋ยวกันนะ
For say sorry for everything, maybe we have to do something wrong.
อืม มีที่ก็
อ่า อยาก for คำเซฟ
รับหน่อย
sorry
Give, give me the stick.
นี่แหละค่ะประเพณีเราเนาะค่ะเนาะ
เอวังโหนตุดีละอันจารวันนี้ก็หักเป็นวันดีวันดีทีวันวิเศษเหตุอันเดวากันโต สังขารปีเก่าก็ห่างล่วงปันไปแล้ว ปีใหม่แก้วพญาวันก็มาจุดจอดหลอดเติง ในกาละวันนี้ยามนี้หมู่สู่เจ้าตั้งหลายก็บาละเสียยังหีบอดีตประเวณี มาแต่ปางก่อนเจ้าตั้งหลายก็ผ่อนเสียยังศรัทธา จึงได้น้อมนำมายังสุกทาโทกันตะทานวัตถุ ตานทั้งหลายผู้นี้มาถวายเป็นตานเพื่อจักมาขอขมาโทสนะโทษผู้ก้าวก็โพทือเป็นอโหสิกรรม แม้ว่าเจ้าตั้งหลายจะได้กระทำเป็นตางที่ดีตางที่ชอบ จงฮื้อประกอบไปด้วยปฏิตนา จงฮื้อมีอายุทีคายืนยิ่งโรคภัยทุกสิ่งหนีไกลฮื้อมีวันนะใสสดชื่นเป็นที่รัก และ พอใจของผู้อื่นที่เขาหันให้มีความสุขสันต์ทุกคำเจ้ากะพิษกะสุข เจตะพิกาสุขทำพ่อมบริบูรณ์ให้มีกำลัง หนุนเตี่ยงแต่อย่าฮื้อได้เหี่ยวแห้งจุกประการฮื้อสมดังกำปอนว่าไหวสมดังจึงได้สุขประการเตี่ยงแต่ดีหลีสปปีติโยวิวาสันตุสปะโลโกวินาศสันตุมาเตภาวันตรายโยทีคายุโกภวะอภิวานิสีนิจังวุ คาปจิโนปจันตโรธรรมา วันทันติอายุวันโนสุขังพลัง
สา ธุสาธุสา
ก็คนดีมีสุขเหมือนกันเขาบอกอี
ธุสาธุ คนให้พรกับเสียงเบาเบา
นี่แหละ เออเนี่ยถ้าชอบอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เออเหมือนป๊าป๊าไปล่ะดูสิ ป๊าป๊าเบ๊ะ เนี่ยเห็นไหมนี่นิดอยู่นี่อันนี้นิด
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนั้นนิดนิดติ๋ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่จ้า
You have to update the
จานกำลัง จะกินทุเรียนกัน
กินทุเรียนค่ะ
last
ทุเรียนปีใหม่
iOS
I don't know yours the same.
ทุเรียนปีใหม่ติ๋มซื้อมา มาเด้อมากินด้วยกัน
Update the last version of iOS
กินทุเรียนปี ใหม่
เนี่ยค่ะ
first.
No.
This one อ่ะ
เนี่ยค่ะกำลังจะ
เนี่ยเนี่ยดูกล้วย
กินกันค่ะ
ค่ะมาค่ะกินทุเรียนกันนะคะ
They the same.
อ่า จับโชว์จับโชว์
Update the iOS.
เอออ่ากินโชว์เลย กินโชว์เลย
กินเชอเลยเหรอนี่ค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันนะคะอ๋อวันนี้น้องติ๋มค่ะซื้อมาให้
ใช่
เออเนี่ยกำลังจะกันปอกแล้วทอดให้น้องฝ้ายไปด้วยกลับไปด้วย
กินนะคะโอ้โหนี่ค่ะ อือหือ อือหือ
อร่อยไหม
อืม
อืม
อร่อยมาก
ทุเรียนระยอง
ไม่ติ๋มอย่างเงี้ยอร่อยกรอบนอกนุ่มใน
ก็เออใช่นี่แหละ
อืมกรอบนอกนุ่มในอร่อย
ให้แค่เขาให้เขาแกะให้เฉยๆ
อืมอืมอืม
อืม
มาค่ะ ทานด้วยกันนะคะอร่อยมากอืม
อ่ะพี่ล่านี่นี
This one cannot ใช่ไหม
Cannot.
ส่วยมากค่ะ
That's why I got this one.
โอเค
น้องสาวซื้อ
อืม
เดี๋ยวขอ
Because this one doesn't
ทุเรียนมา
ขอ
update.
กินปีใหม่
อนุญาตกินก่อนนะคะ
Cannot link by Apple นะ
มันทำยากจ้ะ เนี่ยค่ะ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังจ้า นะคะ
อืมดูฟูม
<laughs> นี่เบลเลอร์เลยเดี๋ยวนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อืม
เห็นไหมเห็นไหม
เปิดแล้วโอ้โหปาดเชื่อถึงใน
โอ้ โหอันนี้แม่แม่ค้าปาดให้เราเนาะค่ะเนาะเราข้อ
อือหือ
คือเราไม่อยากให้เขาแกะให้เนาะค่ะเนาะเราก็มาแกะกินเอง
อืมสะอาดกว่า
นี่จ้ะ สะอาดกว่า
อืมอืม อืมติ๋ม
ได้ไหม
ได้อืมค่ะ
นี่อร่อยมากกินเลยค่ะ
กินเนี่ยไม่เปิดผ้าจะกินได้ไงติ๋ม
ฮะ
ไม่เปิดผ้าจะกินได้ไงล่ะคะ อือหือกินเลย
อืม
อือหือ
อื ม อร่อยมากๆกรอบนอกนุ่มใน โอเค